สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดที่พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ สร้อยคอเพชรแฟนซี ประดับด้วยเพชรเกสร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เม็ด หกจุดแปดห้า กะรัต เพชรแฟนซี เจ็ดสิบห้า เม็ด สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง กะรัต เพชรรวม ยี่สิบสองจุดเก้าหก กะรัต ตัวเรือน pink gold white gold yellow gold สิบสี่ เค ความยาว สิบหกจุดเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนักรวม ห้าสิบจุดแปดสี่ กรัม ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ชิ้นนี้ขอเริ่มต้นก่อนนะครับ เรื่องราคานะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่มีราคาพิเศษนะครับ ชิ้นนี้สามารถต่อรองได้นะครับ และต่อรองได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่เป็นการขายขาดนะครับ พี่ๆสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ลดราคาได้เยอะพอสมควรอยู่นะครับ ส่วนงานเพชรนะครับ มีเพชรหลายแบบนะครับ ทรงนี้เป็นเพชรเรเดียนะครับ เป็น yellow diamond นะครับ มี pink diamond นะครับ มีเพชรแชมเปญนะครับ แล้วก็เพชรสีปกตินะครับ การเจียไนนะครับที่เห็นนะครับ มีทรงเรเดียน มีทรงรูปหัวใจ มีทรงลูกแพรนะครับ ที่สำคัญนะครับ การเจียไนทรงรูปหัวใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือพลอยนะครับ การเจียไนทรงนี้จะราคาแพงกว่าปกตินะครับ เนื่องจากเป็นทรงการเจียไนที่เสียเนื้อพลอย เสียเนื้อเพชรเยอะนะครับ เป็นสร้อยคอสองทบนะครับ สองชั้นนะครับ ความยาวเส้นนี้ สิบหกจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ สวยงามดีหมดนะครับ เพชรสวยนะครับ pink diamond นี่ราคาแพงนะครับ yellow diamond นะครับ สีสวยนะครับ ไม่ใช่สีจางนะครับ สีเข้มสวยนะครับ ตัวเรือนนะครับ เป็น pink gold white gold แล้วก็ yellow gold นะครับ สิบสี่ เค นะครับ ให้เพชรมาเยอะมากนะครับ เส้นนี้เพชรเต็มคอนะครับ เพชรเกสรนะครับ มีถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เม็ดนะครับ หกจุดแปดห้า กะรัตนะครับ ไม่นวลไม่เหลืองนะครับ เป็นเพชรขาวนะครับ เพชรงานใหม่นะครับ นี่เป็นบาร์โค้ดปริมาณเพชรนะครับ ส่วนเพชรแฟนซีนะครับ เจ็ดสิบห้า เม็ด สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง กะรัตนะครับ เพชรแฟนซีนะครับ มีขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ตังค์นะครับ เฉลี่ยกันไปนะครับ สีสวยทุกเม็ดนะครับ ทั้ง yellow diamond pink diamond เพชรแชมเปญและเพชรปกตินะครับ มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านนะครับ ช่วยยืนยันว่าเป็นงานเพชรแท้ งานตัวเรือนทองคำ สิบสี่ เค นะครับ อย่าลืมนะครับ ชิ้นนี้มีราคาพิเศษนะครับ ต่อรองได้นะครับ ลดได้เยอะพอสมควรนะครับ สวยนะครับ ชิ้นนี้นะครับเหมาะกับพี่ๆที่มองหาสร้อยคอที่เพชรเยอะๆนะครับ ไว้ใส่ออกงานนะครับ เป็นเพชรแฟนซีนะครับ เพชรสวยๆเพชรมีราคาทุกเม็ดนะครับ มัดจำติดจองได้นะครับ เงื่อนไขการมัดจำติดจองนะครับ พี่ๆต้องสอบถามเข้ามานะครับ พี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ สามารถนัดรับนัดชมสินค้าได้ที่ เจ เจ มอ นะครับเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ชิ้นนี้ไม่ส่งออนไลน์นะครับ เนื่องจากเป็นสินค้ามูลค่าสูงนะครับ ไม่ว่าพี่ๆอยู่จังหวัดไหนนะครับ จะไปส่งให้ถึงมือนะครับ พี่ๆสบายใจหายห่วงได้เลยครับ เพชรรวมทั้งชิ้นงานนะครับ ยี่สิบสองจุดเก้าหก กะรัตนะครับ ที่อื่นนะครับ สินค้าประมาณนี้ล้านอัพแน่นอนครับ ล้านกว่าด้วยนะครับ ราคาที่นี่เพียงแค่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท มีราคาพิเศษให้นะครับ ต่อรองได้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สร้อยคอสวยๆเส้นนี้นะครับ ใส่ออกงานสบายแน่นอนครับ มีแต่คนมองแน่นอนครับ เพชรล้นคอนะครับ มี pink diamond ด้วยนะครับ Yellow diamond นะครับ เป็นสีที่สวยนะครับ เป็นสีเหลืองเข้มนะครับ ไม่สีเหลืองจางด้วยนะครับ เพชรแจมเปญนะครับ สวยงามดีหมดนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสร้อยคอเพชรเส้นนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างนะครับ สามารถพูดคุยต่อรองได้หมดนะครับ เงื่อนไขพูดคุยกันได้หมดนะครับ ก่อนจากการกดที่พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมครับ ขอบพระคุณครับ